ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ราคาควายและวัวตกต่ำลงเป็นประวัติศาสตร์ในรอบหลายๆปี เช่นที่จังหวัดสุรินทร์ที่ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีจำนวนควายมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ โดยปกติในช่วงหน้าฝนพอฝนลงมาแล้ว เกษตรกรก็จะต้องนำวัวและควายไปขายเพื่อจะนำเงินมาซื้อปุ๋ยซื้อปัจจัยต่างๆ เพื่อการลงทำนา และอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อจะนำไปใช้หนี้ธกส บางคนก็ให้ความเห็นว่าทั้งๆที่ราคาตกต่ำมากๆ แต่ก็จำเป็นจะต้องขาย เพราะว่าต้องการใช้เงิน โดยนายฮ้อยท่านหนึ่งได้ให้ความเห็นว่าในขณะนี้ราคาวัวและควายถูกลงมาก แต่ก่อนวัวตัวละ สองถึงสามหมื่น บาท ทุกวันนี้จะขายให้ได้ตัวละหมื่นก็แสนจะลำบาก แต่เกษตรกรก็จำเป็นต้องขายเพราะว่ามีเงื่อนไขที่บังคับอยู่ ผู้จัดการตลาดนัดโคกระบือแห่งหนึ่ง บอกว่าราคาวัวและควายถูกมากในช่วงนี้ บางตัวตกราคา หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท ซึ่งถือว่าถูกมาก ซึ่งก็เป็นไปตาม demand supply ของเศรษฐกิจช่วงนี้ ส่วนควายที่เลี้ยงพัฒนาสายพันธุ์เพื่อความสวยงามนั้น อาจจะมีข้อยกเว้นอยู่บ้าง เพราะว่าเป็นความชอบ ความพอใจส่วนตัวระหว่างคนซื้อกับคนขาย ถ้าตกลงราคากันได้ ก็จะขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่าย แต่ก็มีหลายๆพื้นที่ตลาดที่ควายราคาหลักล้านแล้วมาขายหลักหมื่น แต่ในบางพื้นที่ก็ยังขายได้ราคาที่สูงอยู่ อันนั้นก็อยู่เทคนิคและความสามารถของแต่ละฟาร์ม เพราะว่าฟาร์มใหญ่ๆนั้นเขามีรายได้ในหลายๆด้านเข้ามาหล่อเลี้ยงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการขายน้ำเชื้อ การขายควายเนื้อหรือวัวเนื้อ และก็ควายสวยงามที่ไปต้องตาต้องใจของผู้ที่ต้องการจะเลี้ยงเพื่อความสวยงามนั่นเอง
ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่นำเสนอ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่นำเสนอ